บรรยากาศยามเช้าทุกคน ตลาดรถยนต์กมหนึ่ง นี่รถเข้าใหม่ หรือล้อออกมาล้างครับทุกคน หรือล้อออกมาล้างเลยทุกคน แผงบางคนก็รื้อออกมาล้างครับทุกคน โดยช่างชำนาญการ ช่างเปิ้ลกมหนึ่งตลาดรถกมหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญใต้ท้องรถครับ มุดอย่างเดียวเลยครับตื่นเช้ามาก็มุดอย่างเดียวครับทุกคน หรือออกมาล้างครับทุกคน บรรยากาศยามเช้าตลาดรถยนต์กมหนึ่ง พาชมรอบๆด้านหลังครับด้านหลัง อัปเดตได้ทุกวัน ด้านหน้าทุกคน รถเข้ามาใหม่ครับทุกคน โตโยต้าแคมรี่ เข้ามาใหม่ยังไม่ล้างครับ เครื่อง สองพัน ตัว G ครับทุกคน รถเข้าใหม่ โตโยต้าแคมรี่ อัปเดตบรรยากาศยามเช้าตลาดรถยนต์กมหนึ่ง ตลาดรถยนต์มือสอง นิสสันเอ็กเทล ขับเครื่องสี่ล้อ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน อ่านตามป้ายทุกคน ฟรีดาว รถปีสิบห้าจดปีสิบหกครับทุกคน เครื่องยนต์ไฮบริดครับไฮบริด รถยนต์ไฮบริดครับทุกคน เขาก็ข้างเต็นท์ครับทุกคน อันนี้ก็ Toyota Camry ปี ศูนย์สอง ติดแก๊สครับทุกคน เครื่อง สองจุดสี่ แสน หนึ่งหมื่นห้าพัน รถข้างเต็นท์ครับทุกคน ด้านหน้าด้านหน้า พาชมบรรยากาศยามเช้าแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน